ในช่วงวันหยุดยาวของเดือนเมษายน เป็นวันที่หลายๆคนใช้เวลาในการพักผ่อน เดินทางกลับต่างจังหวัดเพื่อไปหาครอบครัว หรือใช้เวลาเดินทางเพื่อท่องเที่ยว พวกเราก็เป็นคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่ใช้ช่วงวันหยุดยาวนี้ เพื่อทำตามความฝันและคำสัญญาที่ให้ไว้กับเพื่อนคนหนึ่ง ว่าเราจะขี่รถไปยังใต้สุดแดนสยามด้วยกัน แม้ว่าเพื่อนคนนั้นจะไม่อยู่กับเราอีกแล้วก็ตาม เราได้เริ่มออกเดินทางจากจุดรวมตัวแรก โดยมีแผนในวันแรกคร่าวๆไว้ที่อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเราจะใช้เวลา
เฉพาะรถแรกปตทอ่าวมะนาว
2 วันในการขี่รถ เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ซึ่งเป็นจุดหมายหลักของการรถทริปในครั้งนี้
จ่ายมันไม่สูงอะไร ลมมันโกกอ่ะมันร้อนจริงแต่มันกันอะไรไหมมันจะได้ไม่ไหม้ ถ้าเกิดจีอยู่ไหม้แน่
หลังจากที่เราได้พักเราก็เริ่มออกเดินทางต่อ เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดชุมพร
ชุมพรแล้ว
และจบการเดินทางในวันแรกที่ทุ่งสง
เปลี่ยนเป้าหมายเป็นร้านเมื่อกี้เอาอ่ะ
แล้วเราก็มาถึงทุ่งสงในเวลาค่ำๆ
เปลี่ยนเป้าหมายเป็นร้านเมื่อกี้เปล่าตรงหัวมุมอ่ะ
โดยเราเลือกที่จะหาที่พักกันที่นี่ เพื่อที่จะชาร์จแบตของตัวเองให้พร้อม กับการเดินทางของวันพรุ่งนี้ต่อไป
ตอนนี้ถึง ทุ่งสง นครศรีธรรมราชแล้ว บรรยากาศ ตอนมืด ครับออกมาหาอะไรกิน นี่เป็นไง อันนี้เขาเรียกตลาดเลยนะตลาดโต้รุ่งใช่ป่ะ ไอ้แบงค์มาบอกตลาดโต้รุ่งไม่ใช่วะ อ๋อเนี่ยถนนคนเดินเลยมั้งเขาบอกว่าเมื่อกี้เขาบอกว่ามันจะเก็บใช่ไหมล่ะ กินอันนี้เหรอ พี่กิ๊
แล้วเราก็จบการเดินทางวันแรกที่อำเภอทุ่งสงต่อการเดินทางวันที่2ในเวลาพรุ่งนี้เช้า เช้าในวันที่2ก่อนการเดินทาง เราได้หาอาหารรองท้องเป็นข้าวต้มปลา กับร้านที่มีคนเยอะและไลน์แมนเยอะมาก หลังจากที่ท้องอิ่มเราก็พร้อมเริ่มเดินทางต่อสู่แผนที่เราวางไว้ที่อำเภอเบตง และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งกับการเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์ 125 ซีซี กับระยะทางไปกลับรวมเกือบ 3,000 กว่ากิโลเมตร และนี่ก็เป็นครั้งแรกกับการขี่รถลงใต้ของพวกเรา กับการออกจาก safe zone เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่สีแดงทางตอนใต้ของประเทศ
ตอนนี้ถึงพัทลุงแล้วนะครับ เข้าตัวเมืองสงขลาแล้วนะครับ
เมื่อเข้า3จังหวัดชายแดนใต้ ภาพที่เราจะเห็นเป็นประจำตามท้องถนน คือ
ปัตตานีแล้วคร
ด่านัจุดตรวจต่างๆ
บ อากาศโคตรร้อนเลย
ตลอดทาง
เข้าเขตยะลาแล้ว
แล้วเราก็มาถึงตัวเมืองยะลาในเวลาประมาณ
เราต้องเลี้ยวหรือตรงไป
4 โมงเย็นกับแดดที่ยังร้อนอยู่
เลี้ยวขวานี่เหรอ
เลี้ยวขวานะบอกเลี้ยวขวานะ
เลี้ยวขวานะเบล เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ไม่รู้เลยผมไม่เคยมาเหมือนกันไม่ใช่หมายถึงว่าเลี้ยวขวา
ป้ายบอกเลี้ยวขวา รอมา แวะถ่ายป้ายอยู่
แล้วเหรอ
แล้วเราก็พักรถกันอีกครั้งหนึ่ง
ตั้งแต่เขาอยู่ Shopee นี่เขาไม่ค่อยได้เที่ยวอะไรไงเงินดีแต่ไม่มีเวลา
กับเสียงการพูดคุยและการมีเรื่องเล่าไม่รู้จบ
วิ่ง Shopee แล้วไม่ใช่หมายถึงว่าวิ่ง Shopee พัสดุนะไม่ใช่
และการทักทายพูดคุยกับผู้คนที่พบเจอตลอดเส้นทาง
Shopee Food
นี
ของพี่ก๊อฟและแบงค์
่
จนได้ฉายาในทริปนี้ว่าอบต.ก๊อฟและสจ.
อ๋อพี่มันเป็นอย่างนี้แหละ
แบงค์
ใช่ใช่ใช่
หลังจากจบบทสนทนาเราก็เริ่มเดินทางต่อเพื่อไปยังจุดหมายของเรา หลังจากที่เราได้ขับรถมาสักพักเราก็มาเจอกับสะพานสะพานหนึ่ง เป็นสะพานที่ข้ามทะเลสาบฮาราบาลา ที่มีวิวสองข้างสะพานและบรรยากาศที่สวยงาม ที่มีชื่อเรียกตามภาษาถิ่นว่าสะพานโต๊ะกูแช เนื่องด้วยบรรยากาศสองข้างทางที่สวยงาม เหมือนดังต้องมนต์สะกดจากธรรมชาติ จึงทำให้เราต้องจอดรถเพื่อเก็บภาพและบรรยากาศไว้ในความทรงจำ
ไปแล้วไปที่ไหน ตามไหม
หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าการเที่ยว3จังหวัดชายแดนใต้มันอันตรายไหม ผมก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ตั้งคำถามนั้นเพื่อจะหาคำตอบไขข้อสงสัยที่เราสงสัยอยู่ ผมเลยคิดว่าการที่เราจะรู้ได้คือต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง ดูสักครั้ง ถ้าตัดเรื่องความไม่สงบทางภาคใต้ออกไป บรรยากาศวิวและทิวทัศน์ภาคใต้ของประเทศสวยมาก เพราะตลอดสองข้างทางมีธรรมชาติที่สวยงามให้เห็นตลอด แล้วเราก็เข้าสู่อำเภอเบตง
เอาถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงเบตงแล้ว ถึงเบตงแล้วนะครับ
สจแบงค์ถ่ายรูปทุกช็อต
ถึงแล้วนะครับ ถามแบงค์ได้ไหมไงบ้าง ไปนะครับ เป็นไงบ้าง ปวดตูดครับ แต่ก็คุ้มค่ากับการที่ได้มาครับ
ไปถามน้องฟิล
ตัวนี้ก็ ตอนนี้หิวข้าวมากครับ
ได้ถึงที่พักอะ
ไปแล้วเข้าเขตเบตงแล้ว
กี่โลที่เขียน51 โล
กี่โลแล้ว
ถึงเบตงแล้วนะครับ ถึงเบตงแล้ว บรรยากาศ
บรรยากาศช่วงค่ำของเบตงค่อนข้างเงียบ ถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะเป็นบรรยากาศที่ผมค่อนข้างชอบ เพราะเป็นบรรยากาศที่ดูไม่วุ่นวายดี หลังจากที่ได้ห้องพัก เราก็ออกมาถ่ายรูปและเก็บภาพบรรยากาศโดยรอบ
ไปที่ สยามก่อนเดี๋ยว ถ้าไปร้อนไปยังมัวเงี้ยเก็บของ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
หนึ่ง หนึ่งสองสาม อีกรูป หนึ่งสองสาม ไปค่ะเจ้าเดียวพี่เปาว่าเดียวเปล่า
6:30ไม่มีอยู่จริง
รุ่งเช้าของวันที่3กับการรีบเก็บของเพื่อไปยังสถานที่ต่อไป หลังจากที่เราได้เก็บของออกจากห้องพัก ตลอดทาง ที่เราจะไปยังสถานที่ต่อไป ก็มีหมอกให้เราเห็นในเช้าวันนี้ ถือว่าเป็นโชคดีกับการที่ได้เห็นหมอก เพราะ2วันที่ผ่านมามีอากาศที่ร้อนมาก แล้วเราก็มาถึงยังสถานที่ที่เป็นจุดหมายหลักของการรถทริปในครั้งนี้ และเป็นสถานที่ที่สัญญาไว้กับเพื่อนคนหนึ่ง ว่าเราจะมาถ่ายรูปด้วยกัน ยังสถานที่แห่งนี้ สุดเขตเบตง ใต้สุดแดนสยาม
ไป หนึ่ง สอง หัวไปนิดนึง พอไหม โอเค หัวไปอีกฝั่งหนึ่ง
หัวใครหัวไข่
หัว
บอกหัวไข่
หนึ่งสอง สาม หนึ่ง
แล้วดิ
เอาเป็นว่า5 ชั่วโมงอ่ะ
กินข้าวเช้า
ไม่
ไป
ก็กลัวมันกลางนะที่กูอยู่คนเดียวเขา
นะ
นะ